สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ สัญญารักคู่หมั้นกำมะลอนะคะ จะเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด ถึง อี พี ที่ สิบหก ค่ะ หลังจากออกจากห้องประชุมนะคะ กรรมการคนที่ไม่เห็นด้วย มาคุยกับนางเอกค่ะว่า โครงการยกเลิกไม่ได้นะ เพราะว่าชาวบ้านต่างก็รอโครงการนี้อยู่ค่ะ นางเอกก็งงค่ะว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร กรรมการคนนั้นนะคะก็เลยบอกว่า เซียวหลินวานค่ะ เป็นบ้านเกิดของคุณกู้มั่นม่านนะคะ คุณกู้บอกว่าจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ คุณกู้ทำไมถึงได้ยกมือคัดค้าน นางเอกยิ้มแห้งค่ะ ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะคะ พระเอกก็เดินเข้ามาค่ะ แล้วบอกว่าโครงการที่เคาะไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ กรรมการบอกฮึแบบไม่พอใจค่ะ พระเอกก็เลยไม่พอใจ บอกว่าฮึอะไรนางเอกบอกให้เขาหยุดค่ะ แล้วก็บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น พระเอกบอกโครงการที่เกี่ยวกับกู้มั่นม่าน ผมไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยว นางเอกแต่พวกชาวบ้านเป็นผู้บริสุทธิ์นะ พระเอกก็เลยเล่าว่ากู้มั่นม่านเคยขโมยข้อมูลของบริษัทเราไป ใครจะรู้ว่ามีกับดักหรือเปล่า ผมเป็นนักธุรกิจต้องคิดถึงส่วนรวมมากกว่า นางเอกกำลังจะค้านค่ะ แต่พระเอกบอกไม่มีคำว่าแต่เรื่องที่ตัดสินใจไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ง่ายๆ พอดีกับที่แม่โทรมาบอกนางเอกค่ะว่ามีเพื่อนที่ชื่อ หลินตัวตัวค่ะ นัดให้นางเอกไปเจอที่ทะเล นางเอกบอกรู้แล้ว กำลังจะหันมาบอกพระเอกค่ะ เรื่องตัวตัว แต่พระเอกก็เข้าใจว่านางเอกจะพูดเรื่องโครงการอีกนะคะ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องพูดแล้ว นางเอกก็เลยงอนค่ะบอกเดี๋ยวฉันจะไปจัดการเอง พระเอกก็ถึงกับหน้าหงอยค่ะ ตัวตัวนัดนางเอกมาเพื่อเล่าความหลังของเขากับกู้มั่นม่านที่เคยมีกิจกรรมร่วมกัน เขาแอบหลงรักกู้มั่นม่านมาถึงสิบกว่าปีค่ะ เขาเสียใจที่นางเอกจำอะไรไม่ได้เลย เขาบอกจำไม่ได้ได้ยังไง เขาตามหาเธอตลอด นางเอกเริ่มสงสารค่ะ ก็เลยบอกว่าจำได้แล้ว พอตัวตัวจะถามอะไร ที่จะให้นางเอกตอบค่ะ นางเอกก็เลยแกล้งบอกว่าปวดหัว เพื่อกลบเกลื่อน ตัวตัวค่ะก็เอาแหวนวงที่เคยขอกู้มั่นม่านแต่งงาน มาให้นางเอกดูนะคะ นางเอกก็ตกใจค่ะ ถามว่าแล้วฉันตกลงไปหรือยัง ตัวตัวบอกว่ายังค่ะ แล้วบอกอีกว่ากู้มั่นม่านเอาแหวนวงนี้ไปขอพระเอกแต่งงานค่ะ ตัวตัวบอกเรื่องก็เป็นแบบนี้ นางเอกแล้วทำไมนายยังชอบเขาอยู่ก็น่าสงสารตัวตัวอยู่นะคะ นางเอกบอกกับตัวตัวค่ะว่า นายเป็นคนที่จริงใจมาก น่ารักดี ตัวตัวดีใจมากค่ะ เขาก็เลยบอกมีเรื่องเล่าอีกเยอะแยะมากมาย นางเอกก็เริ่มเบื่อค่ะ แต่ก็สงสารตัวตัวด้วย แล้วก็บ่นพึมพำค่ะว่า ใครก็ได้มาช่วยฉันที ตัดมาที่พระเอกค่ะ ก็ทำกับข้าวกินเองนะคะ แล้วก็บอกคนสนิทค่ะว่านางเอกเป็นคนสอนให้เขาทำกับข้าว คนสนิทบอก ถ้าอย่างนั้นเสี่ยวไม้ก็พิเศษมากๆ ไม่เห็นเหมือนตอนที่พระเอกอยู่กับคุณกู้เลย พระเอกบอกเขาก็ไม่ถึงขนาดว่า เห็นกู้มั่นม่านเป็นศัตรู แต่แค่ไม่เข้าใจว่าทำไมกู้มั่นม่านต้องขโมยข้อมูลบริษัท คนสนิทก็เลยถามว่า ถ้าอย่างนั้นคุณจะอยู่กับเสี่ยวไม้ตลอดไปไหม พระเอกก็เลยตอบว่าแน่นอนอยู่แล้ว และบอกให้ยังคงสืบเรื่องกู้มั่นม่านต่อไป ตัดมาที่นางเอกค่ะก็เบื่อนั่งหาวแล้วหาวอีกค่ะ คิดว่าตัวตัวหลับ แต่เขาลุกขึ้นมาแล้วบอกดีใจมาก ที่ได้อยู่กับนางเอก ไม่อยากให้วันนี้สิ้นสุดลง นางเอกบอกจะกลับแล้วค่ะ แต่ตัวตัวก็อ้อนไม่อยากให้นางเอกกลับนะคะ น้องสาวของตัวตัวค่ะ สาวเศร้านางมาเห็นนางเอกอยู่กับผู้ชาย ก็รีบโทรบอกพระเอกค่ะ ว่ากู้มั่นม่านกำลังมั่วอยู่กับผู้ชายคนอื่น แล้วนางก็แอบตามสองคนมาจนถึงร้านอาหารแห่งหนึ่ง และก็พบว่าผู้ชายที่อยู่กับนางเอกนะคะ ก็คือพี่ชายของตัวเองค่ะ ตัวตัวไล่ให้นางกลับไปนะคะ บอกว่าอย่ามากวนการเดทของเขาเจ้าซ่าบอกว่าไม่ทันแล้ว พระเอกค่ะก็มานั่งจ้องหน้านางเอกแล้วก็ลิ้นตัวตัวแบบไม่พอใจนะคะ แล้วก็ประชดด้วยการคว้า สาวเศร้ามากอดค่ะ แล้วบอกเธออยากฟังเรื่องอะไร ฉันจะเล่าให้ฟัง นางเอกหึงค่ะก็มองหน้าพระเอกนะคะ แล้วก็เกาะไหล่ตัวตัวโน้มคอมองพระเอกค่ะ พอได้ยินสาวเศร้าบอกว่าอยากฟังเรื่องเล่าก่อนนอน นางเอกค่ะก็ลุกขึ้นตบโต๊ะแบบไม่พอใจนะคะ แล้วกำลังจะเดินหนีไปค่ะ แต่พระเอกบอกให้นางเอกหยุด แล้วบอกให้กลับมานั่งนี่ พระเอกก็ดูถูกนางเอกค่ะว่าที่ทำเพราะเรื่องเงิน ผมไม่มีเงินหรือยังไงถึงไปหาเขา หมายถึงตัวตัวค่ะ นางเอกก็งงแล้วก็ถามว่าเงินอะไร พระเอกก็โกรธนะคะ บอกที่ทั้งสองคนเล่นหูเล่นตา อย่าบอกนะว่าเกิดจากความรัก นางเอกก็หันมากระซิบค่ะ บอกว่ากลัวว่าตัวตัวจะเปิดโปง พระเอกก็โกรธนะคะ บอกว่าผมไม่กลัว ว่าเขาจะเปิดโปงคุณ เพื่อปู่ผมอะไรเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งสิ้น ที่แท้คุณก็ต้องการแค่เงิน นางเอกก็โกรธมากนะคะ อยากจะเอากระเป๋าฟาดหน้าพระเอกค่ะ แต่นางก็ไม่ทำนะคะ และพูดว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณอีกค่ะ แล้วนางเอกก็วิ่งหนีไป พระเอกนั่งหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยค่ะ พยายามโทรหานางเอกนะคะก็ไม่ติดแถมโดนสาวเศร้าก่อกวนอีก แล้วปู่ค่ะก็โทรมาบอกว่ามีคนชื่อหวังลี่บอกว่าเป็นแม่ของเสี่ยวไมมาหาที่บ้านค่ะ พระเอกก็กลับมาที่บ้านนะคะ แม่บอกว่าเขาหาเสี่ยวไมไม่พบค่ะ อยากให้นางเอกกลับบ้าน เพราะเงินที่นางเอกทิ้งไว้ให้ก็หมดแล้วนะคะ พระเอกบอกตอนนั้นคุณเป็นคนไล่เขาออกมา พระเอกก็ต่อว่าที่ทั้งแม่แล้วก็เสี่ยวกวงค่ะ แย่พอๆกันที่ไม่มีจิตสำนึกกับนางเอกทั้งสองคนนะคะ พระเอกแล้วก็แม่ของนางเอกค่ะ เริ่มมีปากเสียงกันนะคะ ปู่ทนไม่ได้ค่ะ บอกให้พอ อาการปู่ไม่ค่อยดีค่ะ พระเอกก็เลยไล่ให้แม่กลับไปก่อน แม่บอกว่าถ้านางเอกกลับมาให้ติดต่อกลับบ้านด้วย ปู่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น อย่าโกหกปู่ พระเอกก็เลยบอกว่านางเอกไม่ใช่กู้มั่นม่านค่ะ ปู่ก็เริ่มตกใจนะคะ แม่กลับมาบ้านค่ะ เห็นนางเอกนางก็ดีใจมากบอกอย่าเลิกกับพระเอก ให้จับเขาไว้แน่นๆค่ะ เพราะว่าน้องกำลังเรียนมหาลัย ต้องให้นางเอกส่งแล้วก็ต้องเลี้ยงดูแม่ด้วย นางเอกเอาเงินให้นะคะ แล้วก็ขอเข้าห้องไปค่ะ ตัดมาที่ปู่นะคะ ปู่บอกว่าปู่เป็นโรคที่รักษาไม่หาย เดิมทีค่ะ ปู่ก็อยากเห็นพระเอกมีความสุข ได้แต่งงานกับกู้มั่นม่าน ตอนนี้คงไม่มีหวังแล้ว แล้วปู่ก็ย้ำถามพระเอกค่ะว่าเขากับเสี่ยวไม้เกี่ยวข้องกันแค่เรื่องสัญญาเท่านั้นหรือ พระเอกบอกว่าใช่ค่ะ ปู่บอกแต่เท่าที่ปู่เห็น เสี่ยวไม้ชอบแกจริงๆนะ ที่จริงปู่ก็ชอบเด็กคนนี้มาก ปู่พูดให้พระเอกได้คิดค่ะ บอกว่าแกลองถามใจตัวเองดู นางเอกมาทำงานที่ใหม่ค่ะ แถวแถวชายทะเลแห่งหนึ่ง ลินตัวตัวกับลินสาวเศร้ามาหานางเอกนะคะ พวกเขาก็แปลกใจค่ะที่เห็นนางเอกมาทำงานอะไรแบบนี้ สาวเศร้าก็บอกว่านางเอกไม่ใช่แค่ความจำเสื่อมค่ะ แต่เธอเสียสติมากกว่า ตัวตัวบอกนางเอกเก่งมาก รวยขนาดนี้ มาลองใช้ชีวิตสาวเศร้า พอรู้ว่านางเอกนะคะเลิกกับพระเอกแล้วค่ะ ก็ญาติดีค่ะ ขอเป็นพันธมิตรกับนางเอก ตัดมาที่พระเอกนะคะ เขาก็เปลี่ยนใจเรื่องโครงการของกู้มั่นม่านค่ะเขาอนุมัติให้ทำโครงการต่อตามแผนการเดิม สาวเศร้าค่ะ นางก็มาอ่อยพระเอกนะคะ แต่เขาไม่เล่นด้วยค่ะ พระเอกรู้สึกรำคาญ ที่สาวเศร้ามาก่อกวน เขาถึงขนาดยกห้องทำงานของเขาให้เธอ สาวเศร้าค่ะ นางก็เริ่มรู้สึกไม่ดีนะคะ นางก็ถอดใจจากพระเอก เดินคอตกออกจากห้องไปค่ะ คนสนิทเอาหูฟังมาทดสอบจังหวะการเต้นของหัวใจพระเอกนะคะ บอกให้เขาคิดถึงกู้มั่นม่านค่ะแล้วก็ลองคิดถึงเสี่ยวไม้นะคะ ในที่สุดค่ะพระเอกก็รู้หัวใจตนเอง เขารีบไปหานางเอก นางเอกเล่าความจริงเรื่องที่นางไม่ใช่กู้มั่นม่าน ให้หลินตัวตัวฟังค่ะ แล้วก็ขอให้เขาตามหากู้มั่นม่านให้พบ ลิ้นตัวตัวนะคะก็เหมือนจะชอบนางเอกเอามากๆค่ะ แต่เขาเก็บซ่อนความรู้สึกไว้เขาหวังให้ทั้งสองคนนะคะ ทั้งนางเอกแล้วก็กู้มั่นม่านมีความสุขค่ะ ทั้งสองลาจากกันด้วยดี นางเอกกลับมาที่บ้านนะคะ นางจะเข้าห้องนอนค่ะ น้องบอกให้ระวังตัวดีๆ นางเอกก็งงนะคะ บอกว่าน้องพิลึกเข้าไปในห้องพระเอกนอนเอาผ้าห่มคลุมตัวไว้ค่ะทำให้นางเอกมองไม่เห็น เขาลุกขึ้นมาจับตัวนางเอกไว้ นางเอกก็ตกใจค่ะที่เขามาอยู่ในห้องได้ยังไง พร้อมกับไล่ให้ออกไปค่ะ พระเอกก็พยายามง้อนะคะ บอกว่าเขาชอบนางเอกค่ะ แต่นางเอกก็ยังไล่ให้ออกไปนะคะ พระเอกไม่ยอมไปค่ะ บอกอยากอยู่กับนางเอก อยากอยู่ตลอดไป บอกอยากทำเหมือนพ่อนางเอกค่ะ ที่พาไปเดินเล่นในที่ต่างๆ นางเอกบอกพอแล้วค่ะ แล้วก็จุ๊บที่หน้าผากของพระเอกไปทีหนึ่งนะคะ พระเอกก็ชวนนางเอกเข้านอนทันทีค่ะ นางเอกไม่ยอมนะคะ ก็ไล่ให้เขาออกไปค่ะ พระเอกบอกไม่ออกค่ะ ข้างนอกนะคะ น้องกับแม่ก็ได้ยินที่นางเอกไล่พระเอกออกจากห้องค่ะ แม่ก็รีบเอามือปิดหูน้องไว้นะคะ แล้วก็บอกว่าเด็กฟังไม่ได้ สาวเศร้านะคะ นางก็มาหาพี่ชายค่ะ ชวนพี่ชายกลับบ้าน นางปงนะคะ แล้วก็บอกกับพี่ว่าเรื่องความรักมันฝืนกันไม่ได้ค่ะ พี่ชายก็ถอนหายใจ นางก็เลยบอกถ้าพี่อยากเล่นทราย นางจะเล่นเป็นเพื่อนเขาค่ะ ทั้งสองพี่น้องก็ยิ้มให้กันอย่างมีความสุขนะคะ ค่ะเรื่องก็มาจบลงตรงนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะ แล้วมาติดตาม อี พี ที่ สิบเจ็ด จนถึงตอนจบในคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย